มาเบิ่งกันในกะละมังเพิ่นนี่ล่ะ นี่บ่ครับได้นี่บ่
แต่เงี้ยครับพี่
อ๋อค่าแหบ่ทันได้ปลดบ่
ครับ ปลานี่
มันบ่เต็มปลามีอยู่
แต่มันไล่บ่ได้ ปลามีแต่มันไล่มันบ่อันนั้นเนาะคนหน่อย
มันบ่มีปลา
เพิ่นได้แล้วครับพี่น้อง
ลูกสมาหลายแสลูกดกอพอลโล
บ่ลูกมันหลายอยู่แต่แม่มันบ่ค่อยมีบ่ครับ
แม่น
ก็เลยสิกลับแล้วบ่ครับเนี่ย
ครับ
เซียนมาแต่อำเภอใดครับ
เบญจลักษ์จ้า
เบญจลักษ์ใกล้ๆเฮานี่เนาะครับเนาะโอ้เพิ่นเริ่มขึ้นกันแล้วตัวล่ะ
จ้า
ซอยเพิ่นสุคน
โอ้ได้ทุกบาทอยู่เนาะมันเป็นลูกปลาเนาะ
ได้อยู่ มันหันลูก ปัญหามันเหลือพอได้ไปปล่อย มันได้มาแล้ว
เป็นยังไงดินตุ๊ดๆติดๆบ่ครับ อ้าวมาเบิ่งนี่เพิ่นใส่สวิง
นี่ได้เท่าละสองสามโตอยู่
โอ้หลายเนาะลูกมันเนาะ สงสัยมันออกบางช่วงฝนสิตกมานี่ล่ะนี่เนาะ
หลาย นั่นล่ะนี่ เจ้าว่าสิเหลือบ่นี่ ใส่น้ำไว้เนาะ
รอดอยู่ดอกครับรอดอยู่
รอดบ่รอดก็ว่าบ่เป็นเลย
เอาไปปล่อยบ่
เสียไปปล่อย
อันลูกปลานิ่นกับลูกปลาหยังครับว่างั้น
มีแต่ลูกปานนี้
โอ้ซ้ำเป็นพันปลาเนาะ
ปลานี่แหละครับ
ลูกปลายังกว่านี่
ปลานิ่น
โอ้มันหาถ้าออกลูกเนาะ มันหาถ้าออกวังฝนตกนี่ละนี่เนาะนี่
ใครบอกปลายีบ่มี บ่ถือ
ปลาใหญ่บ่ถือแต่ลูกปลา ครับ นี่เดี๋ยวเพิ่นได้อีหยังเพิ่นสอนนี่ได้อีหยังนี่ครับเนี่ย
ได้ลูกปานนี้
บ่โอ้ได้ลูกปลานิ่นบ่ครับ
เสียใส่น้ำไปบัดหามันได้ปล่อย
ครับครับ
มันได้มาแล้ว
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ผมอยู่ อำเภอโนนคูนจังหวัดศรีสะเกษนะครับบ้านอีหยังก่อครับเนี่ย
มันโคกสะอาดครับ
บ้านโคกสะอาดบ่ บ้านโคกสะอาดตำบลหยังครับ อ๋อบ้านโคกสะอาดตำบลหนองกุงเนาะ บ้านโคกสะอาดตำบลหนองกุงอำเภอโนนคูนจังหวัดศรีสะเกษเด้อครับพี่น้องครับพาทุกท่านมาชม บรรยากาศของการหว่านแหลงปลานะครับมื้อนี้ นี่นะครับมาเบิ่งกันนะครับว่าเพิ่นหมานหรือบ่หมานจังไดนะครับพี่น้องครับ